สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเจอกับช่องยายวันพาส่องเลขช่องแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องที่นำตัวเลขนำแนวทางมาแบ่งปัน มามอบให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชม เป็นวิจารณญาณเป็นวิสัยทัศน์ของแต่ละคนเนาะค่ะพี่น้องคะ เจ้าแรกค่ะ ไอ้ไข่วัดสนามชัย สำหรับไอ้ไข่วัดสนามชัยนี่ก็เขาดูเขาบ่อยเขาตรงเขาแม่นค่ะพี่น้องคะ วันนี้เพิ่นให้มากก็เลย นำมาฝากพี่ฝากน้อง ฝากเพื่อนๆค่ะพี่น้องค่ะ ให้มา2ตัว2หาง90กับ825เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับไอ้ไข่วัดสนามชัย ใบที่2ก็เป็นของนาคน้อยค่ะพี่น้องค่ะนาคน้อยคำชะโนด นาคน้อยใบหวยค่ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นให้17 19 592สำหรับนาคน้อยนี่ก็ ชื่อเสียงโด่งดังอยู่พี่น้องขาเขาดีเขาแม่น วันนี้ให้มาตัวเลขให้มา เลข2ตัว2หางเลข3ตัวหางเดียว เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะ ช่องนี้แบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สำหรับใบที่3อันนี้เป็นกุมารทองน้องเก้า แห่งวัดสว่างอารมณ์ค่ะพี่น้องค่ะ ชื่อเสียงโด่งดังมากน้องเก้าเลิฟเลิฟ30 ล้าน บอกหวยถูก30 ล้านมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะไปกระซิบข้างหูกุมารทองน้องเก้า ขอพรได้ พรของานได้งานขอเงินได้เงิน ขอเลขได้เลขค่ะงวดนี้ได้มา11 22 39 524แล้วก็970น้องเก้ากุมาร ทองเลิฟเลิฟผ่านไปค่ะ อันนี้เป็นพิธีเททองรอ ไอ้ไข่วัดห้วยมงคล สำหรับไอ้ไข่วัดห้วยมงคลนี่ก็ โด่งดัง อยู่ในระดับหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ วัดห้วยมงคลวัดไอ้หลวงปู่ทวดที่องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะพี่น้อง เพิ่นเททองรอเพิ่นได้มา44 979เลขหามมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เบิ่งตัวเลขแล้ว ชมตัวเลขแล้ว แบ่งปันแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจยายวันพาส่องเลขนำแน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแน่ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1ทุกทุกคนนะคะ ขอให้ถึงรางวัลที่ 1 30 ล้าน 40 ล้าน 50 ล้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รวยรวย